เรามาเพาะมะกรูด เพาะแตงโมเอ้ยเพาะ นี่ครับ เป็นฟักทองนะครับ ดิน ลืมถ่ายให้ดูนะตอนเพาะตอนอะไร นะครับนี่เป็นดิน ของไอ้นี่ที่เมืองนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เป็นมะกรูดครับเป็นลูกมะกรูด เปลือกของลูกมะกรูดครับ มันมีน้ำในในอย่างนี้ครับ มันเอาออกหมดแล้วแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เลยมาทำเป็น ปลูกฟักทองเลยสามสี่วันขึ้นแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ดูหอม ไม่รู้หอมแดงหอมเบ่งนะดูไม่เป็น นี่ครับปลูกเมื่อกี้เลยในมือ ติดดินเลย นี่ครับ ก็จะมา อยู่เกี่ยวกับประเด็น หนึ่งนะครับที่เขาบอกว่า ผมไม่รู้นะนี่เป็น อืม เป็นสูตรของผมเองเลยใช้มาสักพักแล้วนะ ไม่ได้ใช้ทุกวันใช้สักพักเอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้ใช้มานานเนิ่นนานสักพักแหละ ที่เอา เอาเปลือกผลไม้ที่เอา ที่เอานู่นเอานี่เชือกนั่นเนี่ย เชือก ที่เอาเปลือกผลไม้เอา มามามากูเนี่ยมาทำ อย่างนี้ได้นะครับแถมดีด้วยมันย่อยสลายกว่ารากจะไปถึงเนี่ยมันก็ย่อยหมดแล้วไม่ต้องไปมงไปหมักมัน ครับนี่ครับได้กินแล้วพอมันใหญ่ก็ สารอาหารพอมันใหญ่มันต้องการสารอาหารเยอะแล้วก็เราไปเติมตกแต่งให้มัน <laughs> ดีครับ แต่แต่แต่ว่าท่านข้อแนะนำเลย ในการ ทำครับนั่นก็คือ อย่ารดน้ำต้องเจาะรูให้มัน มันขังครับ เจาะนิดเดียวไม่ได้เจาะเยอะๆตามลอกตามรู ใครกลัวแหกโอเคเจาะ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 เป็นพันรูเป็น สิบสิบรู นะครับก็ได้แล้ว ไม่ต้องเปลืองงบเปลืองงบประมาณใดๆไม่ต้องเปลืองเลยงบประมาณใดๆไม่เปลือง เปลืองอย่างเดียว เปลืองอย่างเดียวนะครับไม่ได้ใส่ของอื่น แต่มันเป็นการปรับใช้ครับ มาดูนี่ นี่ครับ หอมที่เพิ่งปลูกไปนี่ครับ นี่ครับหอมนี่เลยหอมอย่างนี้เลยใครรู้ว่าหอมหอมอะไรก็บอกหน่อยนะครับ ดูปิดได้เองนะครับ นี่ก็กะว่าจะเลี้ยงปลาดุกนะครับแต่ว่า บ้านเป็นปลาดุกทะเลนะปลาดุก ที่นี่เลี้ยงไม่ได้ครับมันไม่มีบ่อให้ขุดถ้าเลี้ยงบ่อปูนที่มันก็เนี่ยครับ นี่ก็เลี้ยงปลากัดนี่คืออาหารนะครับ อันนี้มันชอบเข้าไปอยู่นะ แล้วเอาออกสักพักแล้ว เพราะมันไม่สวยนะ เพราะมันเข้าไปอยู่เนี่ยครับนี่ เอาเอาเข้าเรื่องเข้าเรื่อง เนี่ยเดี๋ยวครับสมมุตินะ มีถุงอยู่หนึ่งใบยาวประมาณนี้ประมาณนี้นี่ เอาครึ่งสามหนึ่งส่วนสาม นี่คืออะไรก็ได้เปลือกผลไม้เปลือกมะกรูดเปลือกใบเปลือกลูกมะกรูดของผมก็ได้นะนี่ครับ ประมาณนี้ใส่ดิน ใส่ดินใส่ดินที่เราหมักใส่ปุ๋ยอะไร สูตรหมักดินสูตรหมักดินไปดูได้นะคลิปนั้นนะครับ คลิปที่เราไม่ได้สอนการทำหมักดินนะครับแต่ว่า ไปดูหน้าตาได้นะครับ ทำเป็นเดือนแล้วตัวเนี้ยไอ้นี่เพิ่งมาลงคลิปนะครับ เพิ่งมาลงคลิป เพิ่งมาลงคลิปตอนนี้เพราะว่ายุ่งมากเลย ดิไลฟ์สดด้วยครับไลฟ์สดขายมุก